วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเลยค่ะ อ่าในหน้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะคะ ในหน้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด เนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านเรื่องมื้อเช้าอย่าคิดว่าไม่สำคัญเพื่อจับใจความและเขียนวิเคราะห์ตามหัวข้อที่กำหนดนะคะ มื้อเช้าอย่าคิดว่าไม่สำคัญ เด็กๆเด็กๆลองลองคิดสิคะว่ามื้อเช้านักเรียนคิดว่าสำคัญกับตัวนักเรียนไหมคะ นะ มันก็น่าจะสำคัญกับตัวนักเรียนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะต้องมาแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น นักเรียนอย่าลืมว่าข้อเท็จจริงก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ นักเรียนเขียน นักเรียนดูในในในงานเขียนนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นจริงในงานเขียนนะคะ บางอย่างมันไม่เกิดขึ้นจริงในงานเขียน นักเรียนก็ไม่ต้องเอามาใส่ นะคะนะ เพราะบอกแล้วว่าบางอย่างที่เป็นข้อ เป็นข้อคิดเห็นน่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของความคิด นะคะ ความคิดของเรานะคะ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะนะอ่ะอันนี้นะคะ มิสแอนให้นักเรียนไปอ่านหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้า แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ นี่นะคะ มิสได้ทำการเฉลยให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะนักเรียนดู หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ประเด็นละสองข้อเห็นไหมคะ ข้อเท็จจริงนักเรียนอ่านหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อเท็จจริงนั่นก็คืออาหารมื้อเช้า เป็นมื้อที่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะอ่ะใช่นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ความรีบเร่งในการในสังคมเมืองนะคะทำให้พฤติกรรมการทานอาหารเช้าเปลี่ยนไปจริงไหมคะ จริงนะคะ การทานอาหารเช้านั้นก็จะเปลี่ยนไป เมื่อก่อนคนสมัยก่อนเขาก็ทานข้าวนะคะ ทานข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียน สมัยนี้ไม่มีเวลาทานนะคะ ขนมปังแซนด์วิชนม บางคนก็กาแฟนะคะ ต่อไปนักเรียนไปดูในเรื่องของข้อคิดเห็นนะคะ อาหารเช้าที่ดีควรประกอบไปด้วยอาหารหลักอย่างน้อยสี่หมู่ อ้าวมันใช่ไหมลูกนะอ้อมันไม่ใช่นะคะ ต้องห้าหมู่นะ เห็นไหมคะ นี่คือข้อคิดเห็น นี่คือความคิด เห็นไหมคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การทานอาหารเช้า ควรเพิ่มเติมนมไข่สลัด ผักและผลไม้ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่จริงๆในสถานการณ์แบบนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้อะ เพราะว่ามันความรีบใช่ไหมคะ บางคนก็ไม่ทัน นะ ก็ต้องทานไข่ แต่จะเพิ่มนมเพิ่มไข่บางคนยังไม่ทันเลย ใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถทำได้ อันนี้ก็เป็นแค่เพียงความคิด นะคะ ว่าควรทำนะคะ อ่ะนะ มิสแอนสั่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าเจ็ดในหน้า แปดสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนส่งเข้ามาใน Google Classroom ด้วยนะคะ นะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ